จากประเด็นที่มีนักท่องเที่ยวซื้อปูไข่ดองแต่กลับได้ไข่แดงเค็มแปะแทนไข่ปู ที่อาหารทะเลสดสวนสนตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง จนกลายเป็นดราม่านั้น จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางอบต.แกลงก็ได้ทำการตักเตือนไปแล้ว พร้อมสั่งให้แม่ค้าทุกร้านหยุดขายปูไข่ดองไปก่อนเป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ เพื่อให้เวลาไปปรับปรุงผลิตภัณฑ์ และห้ามใช้ไข่แดงเค็มมาโปะแทนไข่ปูอีก หากร้านใดฝ่าฝืนก็จะลงโทษให้หยุดขายหนึ่งเดือนและถ้าหากว่ายังพบว่ามีการกระทำความผิดอีก ก็จะมีมาตรการในการลงโทษต่อไป โดยล่าสุดบรรดาร้านปูไข่ดองก็ยังคงเปิดขายตามปกติ เพียงแต่ไม่มีปูดองไข่แดงเค็มวางขายแล้วเท่านั้น ส่วนแม่ค้าเจ้าของร้านต้นเรื่องก็ออกมาเปิดเผยว่า วันนี้หยุดขายปูดองแล้ว และทุกคนทุกร้านก็จะหยุดขายปูดองเป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ รวมทั้งต่อไปนี้จะมีการติดป้ายบอกส่วนผสมอย่างชัดเจน และยืนยันว่าจะหยุดขายปูไข่ดอง ที่ใช้ไข่แดงแทนไข่ปู โดยจะขายปูดองในแบบธรรมชาติไม่มีการปรุงแต่งอีกต่อไป เว้นแต่ลูกค้าต้องการที่จะสั่งให้ทำเป็นพิเศษเท่านั้น แต่ก็จะไม่มีวางขายในตลาดแห่งนี้อีกต่อไปแล้ว ส่วนทางด้านนักท่องเที่ยวที่มาหาซื้ออาหารทะเลก็มองว่ากระแสปูดองไข่เค็มนั้น ถือว่าเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภค และต้องการให้แม่ค้าติดป้ายให้ชัดเจน เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเลือกได้ว่าจะซื้อหรือไม่ ซึ่งก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขายนั่นเอง